14 กุมภาวันวาเลนไทน์ลุงพลจะโดนออกหมายจับหรือไม่ เป็นเรื่องน่าสนใจมากในวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันหน่อยสิบ้านกกอกเขาร้อนหรือเขาหนาวกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับ ทนายรณรงค์อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยากับอากาศร้อนๆที่กลับมาเหมือนเดิมและสำหรับกรุงเทพมหานคร หนาวได้ไม่กี่วันนอกจากหนาวแล้วก็ยังมีโควิดไม่ว่ายังมี PM 2.5 อีก ช่วงนี้ออกนอกบ้านนี่ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ ไม่มีกิจวัตรประจำวันก็ไม่จำเป็นต้องออกนอกบ้าน แต่ส่วนหนึ่งวันนี้ครับจะมาเล่าให้ฟังว่าจะหยิบเรื่องนี้มาพูดคุยมาวิเคราะห์กันหลายรอบแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสกันสักที วันนี้เห็นข่าวบ้านกกอกข่าวลุงพลก็ยังอยู่ในกระแสที่หลายๆคนมีการพูดถึงกัน ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ทนายรัชพลศิริสาคร ต้องขออภัยที่ขอเอ่ยชื่อสองท่านนี้เนื่องจากว่าไปลงพื้นที่ที่บ้านกกอก ไปขึ้นจุดไปดูจุดที่พบศพน้องชมพู่ แต่ก็ทนายตั้มก็ยังไม่ตัดสินใจว่าจะทำคดีนี้หรือไม่ทำคดีนี้นะ สุดท้ายก็ต้องรอ แต่เอาล่ะสิ่งหนึ่งที่ทนายตั้มและทนายสิทธาบอกว่าไม่ทำแต่ว่าทนายสิทธาก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการบางอย่างแล้วนะ ที่ผมเห็นก็คือล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คือวันนี้วันจันทร์ที่ผมบันทึกเทปอยู่เนี่ย แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วคือวันศุกร์ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดพาลุงพลเนี่ยไปยื่นคำร้องของศาลจังหวัดมุกดาหารเอาไว้กรณีหากจะออกหมายจับให้เรียกไปก่อน ทีนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจในทางขั้นตอนทางกฎหมายนะครับ บางทนายบางคนก็บอกว่ามันไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ทนายความจะไปยื่นได้หรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ทนายรณรงค์จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในลักษณะของทนายความมืออาชีพจริงๆ บางครั้งนะครับ แม้เราจะรู้ว่าบางอย่างเนี่ยมันอยู่นอกจากกติกาหรือคือกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ว่าให้ประชาชนหรือราษฎรเนี่ยมีสิทธิ์ยื่นคัดค้านการออกหมายจับได้ เพราะเป็นอำนาจเป็นหน้าที่เป็นอำนาจตามปวิอาญามาตราปวิอาญามาตรา66เกี่ยวกับเรื่องของตำรวจกับศาลสองหน่วยงานจะต้องคือตำรวจจะเอาหลักฐานที่เพียงพอและมั่นใจว่าคนคนนี้เป็นผู้ต้องหาแล้วก็เอาไปยื่นอนุมัติศาลเพื่อให้ศาลออกหมายจับ เนื่องจากมีเหตุตามกฎหมายที่สามารถขอได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตัวผู้ต้องหาหรือบุคคลอื่นหรือทนายความของผู้ต้องหาเลยนะเพราะว่ายังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใคร แต่ตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับ ประธานศาลฎีกาท่านเคยวางหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการออกคำสั่งหรือหมายอาญา การเพิกถอนหมายจับหรือหมายค้นเอาไว้ในข้อที่ 24 คือแม้ว่ากฎหมายฉบับปกติเนี่ย จะไม่ได้ระบุเอาไว้เรื่องการ คัดค้านการออกหมายจับก็ตาม <coughs> ขออภัยฮะแต่ประธานศาลฎีกาท่านเคยวางหลักเอาไว้ ว่าแบบไหนบ้างที่สามารถเพิกถอนหมายจับได้ โดยประกาศ อันนี้เป็นประกาศที่ผมเอามาอ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องของการออกหมายจับนะครับ เพราะว่าพอทันทีที่มีการพูดถึง ข่าวของลุงพล บ่อยๆว่าจะมีการออกหมายจับ นายชัยพล ก็ทำให้ มีความเคลื่อนไหวตัวนี้เกิดขึ้นมา ข้อบังคับของประธานศาลฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการออกคำสั่งหรือหมายอาญา ในข้อที่ 24 นะครับเมื่อมีเหตุที่จะเพิกถอนหมายจับหรือหมายค้นให้เจ้าพนักงานหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องรายงานหรือแจ้งให้ศาลที่ออกหมายทราบโดยเร็ว ในกรณีเช่นนี้ให้ผู้พิพากษาไต่สวนและมีคำสั่งเป็นการด่วน เมื่อผู้พิพากษามีคำสั่งให้เพิกถอนหมายจับหรือหมายค้นแล้วให้ผู้พิพากษาแจ้งให้เจ้าหน้าที่ของศาลแก้ไขข้อมูลในระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คือ หมายจับเนี่ยมันจะมีออนไลน์ทั้งประเทศไงเป็นระบบฐานข้อมูล ถ้ามีเหตุเพิกถอนก็ต้องรีบเอาลงคีย์เข้าไปในระบบว่าเพิกถอนแล้ว เวลาไปเจอเนี่ยจะได้ไม่เป็นการจับมั่วเพราะจับมั่วนี่เรื่องใหญ่นะมันเป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องสิทธิและเสรีภาพ ประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 59 ศาลจะออกคำสั่งหรือหมายจับ หมายค้นหรือหมายขังตามที่ศาลเห็นสมควรหรือโดยมีผู้ร้องขอก็ได้คือศาลสามารถออกหมายจับบุคคลใดก็ได้ อันนี้คือตามหลักกฎหมายนะ ทีนี้ก่อนออกหมายจับมาตรา 59 อนุ 1 เขาบอกว่าก่อนออกหมาย จะต้องปรากฏหลักฐานตามสมควรที่ทำให้ศาลเชื่อได้ว่ามีเหตุที่ต้องออกหมายตามมาตรา 66 มาตรา 69 หรือมาตรา 71 คือเราจะเห็นได้ว่าในขั้นตอนการออกหมายจับของประชาชนทั่วไปเนี่ย ถ้าตำรวจมีหลักฐานที่ยืนยัน ได้ว่าลุงพลเนี่ย น่าจะเป็นคนร้ายตำรวจก็ต้องเอาหลักฐานตัวนี้ไปยื่นศาลเพื่อให้ศาลพิจารณา ว่าพยานหลักฐานที่ตำรวจเอามามีน้ำหนักไหมเพื่อจะได้ขอให้ศาลเนี่ยออกหมายจับจับมาเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาและก็ฝากขัง ทีนี้ ในมาตรา 66 ก็บอกว่าเหตุที่จะออกหมายจับได้มีดังต่อไปนี้ 1. เมื่อมีหลักฐานตามสมควรเห็นว่าบุคคลใดน่า จะได้กระทำความผิดทางอาญาซึ่งมีโทษจำคุกเกิน 3 ปี ถ้าเป็นข้อหาเจตนาฆ่าน้องชมพู่ เจตนาฆ่าเนี่ยอัตราโทษ ขั้นต่ำเนี่ยคือ 15 ปีถึง 20 ปีสูงกว่า 3 ปี เมื่อสูงกว่า 3 ปีศาลสามารถออกหมายจับได้ มาตรา 66 ปวิอาญานะครับ อนุ 2 เมื่อมีหลักฐานตามสมควรว่าบุคคลใดน่าจะได้กระทำความผิดทางอาญาและมีเหตุอันสมควรเชื่อว่าจะหลบหนีหรือเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ศาลก็จะสามารถออกหมายจับได้ที่เขาพูดกันบ่อยๆไงครับว่าออกหมายเรียก2ครั้งแล้วไม่ไปพอไม่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ขอศาลออกหมายจับได้ แต่สังเกตนะในกฎหมายบอกว่าต้องมีหลักฐานตามสมควร แต่มากจะน้อยศาลจะเป็นคนชั่งน้ำหนักทีแต่ถ้าถามพวกผมนี่ก็คือ หลักฐานเกิน 60% ว่าไอ้หมอเนี่ยน่าจะเป็นคนฆ่าน้องชมพู่เนี่ยเขาก็จะไปออกหมายจับ แต่ทีนี้ ส่วนหนึ่งนะเอาละถ้าตำรวจมีหลักฐานขนาดเอาแค่ 60% เนี่ย ผมว่าตำรวจแจ้งข้อหาไปแล้วอันนี้แสดงว่าหลักฐานเนี่ยมันมา หลักฐานทางกฎหมายมันมาไม่ถึง 60% พอมันมาไม่ถึง 60% เสร็จปุ๊บมันก็ไม่สามารถยื่นศาลออกหมายจับได้ ช่วงนี้กำลังมีเจ็ตสกีมีเรือมา อยากให้เห็นบรรยากาศเรือจริงๆเลย ทีนี้ครับ ของ ส่วนหนึ่งนะถ้าเป็นผมนะ มีแต่ข่าวว่าจะออกหมายจับออกหมายจับนี่ผมเป็นผู้ต้องหานี่ผมก็กลัวนะผมคงต้องเตรียมทนายไปสู้คดีอ่ะคือเหมือนจะถึงจะยังไม่มีการแจ้งข้อหาใครก็ตามแต่มาบอกให้สัมภาษณ์นักข่าวหรือมีคนมาปล่อยข่าวบอกว่าจะมีการออกหมายจับคนนู้นคนนี้ไอเราเป็นผู้ต้องสงสัยที่เขาหมายหัวไว้เราก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาเพราะงั้น มันก็เป็นสิทธิ์ของทางทนายตั้มที่เขาจะพาลุงพลเนี่ย ไปร้องขอต่อศาลว่าถ้าจะมีการออกหมายจับก็ให้แจ้งด้วยจะได้เป็นมอบตัวแต่จริงๆแล้วถ้าเราดูตามกฎหมายปวิอาญามาตรา 66 เนี่ยก็ไม่ได้มีการเขียนบอกว่าให้ผู้ต้องหาเนี่ยมีสิทธิ์คัดค้านหรือผู้ต้องสงสัยมีสิทธิ์คัดค้านการออกหมายจับได้เพราะเป็นเรื่องระหว่างตำรวจกับศาล เพียงแต่ว่าศาลฎีกาวางหลักเอาไว้เรื่องการเพิกถอนว่า ถ้ามีเหตุสมควรก็ให้เพิกถอนได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือท่านวางหลักไว้กว้างๆไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้คดีเด็กน้องชมพู่ยังไม่มีการออกหมายจับใครใดๆทั้งสิ้น ถ้าจะมีการออกหมายจับ บางคนถามว่าออกหมายเรียกก่อนไม่ได้หรอ เรียกลุงพลมารับทราบข้อกล่าวหาไม่ได้หรอ อันนี้อยู่ที่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวน ดุลพินิจของตำรวจ ถ้าตำรวจมองว่า หลักฐานพอเรียกมาแจ้งข้อหาเลยก็ได้ โดยอาจจะเชิญตัวมาแจ้งก็ได้หรือจะออกหมายจับมาก็ได้แต่จากประสบการณ์การทำงานของทนายรณรงค์บอกเลยว่าคดีระดับเนี้ย ความผิดอุกฉกรรจ์แบบนี้เนี่ย ถ้า เขามีหลักฐานเขาจะต้องแจ้งข้อหาแน่นอน และต้องขอศาลออกหมายจับแน่นอนอยู่ๆไม่มีทางมาเชิญมาแจ้ง ไม่มีทางเชิญมาแจ้งแน่เพราะเป็นคดีอุกฉกรรจ์แต่ที่ณวันนี้ยังไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนก็เพราะว่า ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่ง หลักฐานมันยังไม่พอ วันวาเลนไทน์จะมีการออกหมายจับไหมก็เป็นแค่การสร้างกระแสโคมลอยแต่ผมเชื่อว่า ถ้าจะมีการจับ คงจับไปนานแล้ว เดี๋ยวถ้าใครอยากให้วิเคราะห์คดีน้องชมพู่คดีลุงพลถ้าว่างจะมาวิเคราะห์ให้ฟังหรืออยากจะให้วิเคราะห์มุมไหนประเด็นไหนคอมเมนต์ไปด้านล่างใน YouTube ใน Facebook เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ